สสวัสดีค่ะ กลับมาจากท่องเที่ยวแล้วก็มาเก็บผลผลิตจากสวนนะคะ อันนี้ก็คือแตงค่ะแตง ดกบ่ดกไหมคะดกไหม ค่ะมาเก็บผลผลิตจากสวนค่ะ กลับมาจากไปเที่ยวแล้วนะ โอเค ทำทุกอย่างที่กินได้ <laughs> ผักสารปลอดสารเคมีค่ะ อันนี้คือเก็บแล้วค่ะ อันนี้ตอนไปลูกเล็กๆนี่ กลับมาลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลย พูดอะ เบิ้งค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลย แตง อันนี้ก็ ถั่ว หลังจากตอนเย็นเลิกงานแล้วก็มาทำสวน ถั่ว ถั่วค่ะถั่ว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 ใครจะกินตำถั่วคะ ใครจะกินตำถั่ว พาดูพาชมสวนนะคะ มะเขือเทศ มะเขือเทศดูมะเขือเทศพวกนี้แดง แดงทั้งหมดอะ มะเขือเทศ นี่ป่ามะเขือเทศ อันนั้นก็ถั่วโอ้ถั่วก็ดกดกเลยค่ะพุ่น ห้อยยำยางหยิบยิงอยู่พุ่นนะคะ อันนี้ก็ถั่วค่ะนี่กิจวัตรประจำวัน ทำงานเลิกงานแล้วก็มาสวน อันนี้ก็ มะเขือเทศโอ้ยมะเขือเทศก็ดกดกเลยค่ะ อันสุกแดงแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบยอดฟักทองโอ้ยอีพ่ออีแม่ เหยียบยอดฟักทองค่ะพี่น้อง อันนี้พันธุ์นี้ก็ลูกเล็ก อันนี้ก็มะเขือเทศลูกเล็กพันธุ์ลูกเล็ก มะเขือเทศ พันธุ์นี้ก็ดกอยู่ เนาะ พันธุ์นี้ก็ดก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  มะเขือเทศ แตงกงแตงกัว ลูกนี้เอาไว้ทำพันธุ์ เอาไว้เอาแนว <laughs> ดูมะเขือเทศในพุ่มนี้ อืม มะเขือเทศใหญ่ ดูในพุ่มนี้ เบิ่งงานนี่ค่ะท่านผู้ชม เบิ่งหมากเล็บแมวงานนี่ มันบักแล้วมันอันนั้น น่ะ เอิ้นหมากเล็บแมวคักๆนี่แล้วเนาะเนาะเนาะหมากเล็บแมวคักๆ แมวมันจะอยู่ มันจะอยู่ใต้ต้นมันน่ะ เบิ่ง หมากเล็บแมว ต้นมันก็บ่ต้นก็บ่ใหญ่ดอกคือพุ่มหมากเล็บแมวบ้านเฮาหั่นล่ะ เอาซิมบ่ นี่ เป็นแบบนี้ค่ะเนี่ย ซิมก่อนเด้อ อืม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาเก็บ เอ่อองุ่นเก็บถั่วเก็บมะเขือเทศจากสวนนะคะ นี่ค่ะสดๆเลยค่ะแต่เป็นองุ่นเป็นองุ่นเอ่อลูกเล็กเนาะ ลูกเล็กๆเนี่ยองุ่นลูกเล็กๆค่ะ อือหือ อันนี้คือ สวนถั่ว ค้างถั่วค้างองุ่น อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นองุ่น นี่ องุ่น มาค่ะ อันนี้ผลผลิตจากสวน โยฮันนิสแบร์ว่าซั่น เพิ่นว่าเมืองประเทศฝรั่งเพิ่นเอิ้นว่า หมากโยฮันนิสแบร์ดกดกค่ะพี่น้องจ๋า ดกคักขนาด โยฮันนิสแบร์ คล้ายๆหมากเล็บแมวหน่อยเนาะเหมือนเล็บแมวเนาะ อืมแต่มัน จะเป็นอมเปรี้ยวอมหวานค่ะเนี่ยโอ้ยดกเป็นตะนายเลยค่ะเนี่ยดกค่ะขนาด ดกแดงจึงขึงเลย แดงโยฮันนิสแบร์ โยฮันนิสแบร์ อันนี้ดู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 พวงนี้ ดูพวงนี้ โยฮันนิสแบร์ ต้นมันจะเป็นขนาดนี้ ดูฝั่งนี้ค่ะเนี่ย ดูฝั่งนี้อุ้ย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  ฝั่งนี้ก็ดกค่ะดกดกดก โยฮันนิสแบร์แดงแดง ดกมันจะเป็นลูกเนี้ย อมเปรี้ยวอมหวาน วันนี้ก็พอก่อน เก็บได้ถังหนึ่ง ถังขนาดนี้ ฝรั่งเขาชอบปั่นกินกับโยกุตเนาะ แต่เราชอบกินน้ำพริกเกลือเฉยๆ เกลือโรยแล้วก็น้ำพริก แล้วก็บักพริกผงโรย วายเสียบ โอเคค่ะ เก็บแค่นี้พอแล้ววันนี้ได้ถังหนึ่ง ได้ถังเล็กหนึ่ง อันนี้ดอกไม้อยู่ที่สวนค่ะ ฝนก็ตกดอกไม้ก็สวย มาชมสวนมาชมสวนเลิกงานแล้วก็มาชมสวนนะคะ ดอกไม้ชมสวน ดอกดาวเรืองมีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกดาวเรือง